สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะเหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ อ่า นี่นะคะ คืนนี้ของเราก็คือหลุดนั่นเองนะทุกคน นี่หลุดนะ นี่หลุดนะ แล้วก็ จีนมา เก้าเจ็ด ค่ะ นี่เห็นไหม มาเน้นด้วยนะคะทุกคน นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ อ่ะ อันนี้คือ หนึ่งได้หนึ่งหนึ่งค่ะ มา ศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดหก หนึ่งหนึ่งค่ะ นะคะ เห็นไหม มีหนึ่งเก้าก็ต้องมีเจ็ดเก้า แต่ว่าอันนี้ได้หนึ่งหนึ่งค่ะ นะคะ มารอบต่อไปกันเลยนะคะ นิบ่ายค่ะ นิบ่ายปก ชอบสูตรหนึ่งไปสูตรหนึ่ง ชอบสูตรสองไปสูตรสอง เออไม่ใช่ พูดง่ายๆเลย ชอบสีไหนไปสีนั้นนะ ชอบสีดำไปสีดำ ชอบสีแดงไปสีแดงนะคะ เราส่งเข้าประกวดสามสี สีแดง สีเขียว สีแดง สีฟ้า สีดำ อ่า มา พูดง่ายๆเลยค่ะ แก้วไม่อยาก อ่านี่นะทุกคน คือแบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะนะ คือชอบอันไหนไปอันนั้นนะจ๊ะ ชอบสีไหนไปสีนั้น เออ นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคน ชอบสีไหนให้ไปสีนั้นแค่นั้นเองนะคะทุกคนอ่ะติดนี้ไม่ได้ นี่นะ ชอบสีไหนไปสีนั้น ไอ้ อะไรเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงสองศูนย์สองศูนย์สองศูนย์ เดี๋ยวก่อนนะ อ่า นี่คืนนี้นะคะทุกคน ชอบสีไหนให้ไปสีนั้นพูดง่ายๆเลยนะคะ จบค่ะ <laughs> ชอบสีไหนให้ไปสีนั้นหนูก็ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรนะทุกคน แล้วแต่คนชอบนะ ไม่ชอบผ่านนะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะทุกคน นะคะ ไปจีนค่ะ นะคะ ชอบสีไหนให้ไปสีนั้น แต่ว่าถ้า วี ไอ พี ทุกอย่าง วี ไอ พี อะไรอยู่ในกลุ่มนะทุกคน หนูบอกไว้ก่อนนะคะ แก้วบอกไว้เลยนะคะ ใครสะดวกก็ทักไลน์ไป ถ้าใครไม่สะดวกไม่ต้องทักไลน์นะ หนูก็จะอัดวิดีโออะไรมากไม่ได้นะคะทุกคน ความจำโทรศัพท์เต็ม <laughs> สอง แอะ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  หกสอง หกห้า หกเก้า นะ นะจ๊ะ อืม สี่หกจะต้องมีสี่เก้าจ้า นะคะ สี่ห้า นี่ทุกคนจ๋า คุณชอบสีไหนคุณก็ไปสีนั้นเด้อโฮบอโฮบอ นี่นะทุกคนชอบสีไหนไปสีนั้นนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือทั้งสองสูตรได นะคะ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  อืม นะคะ นี่ <laughs> มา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  มา มา ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด วินนะคะ นะนะคะนะคะ เจาะเหมือนกันค่ะ ต่างแค่ตัววิ่งรูดนะ ถ้าใครแบบอยากได้แนวทางเร็วแบบไม่พลาดทุกไม่พลาดทุกรายการนะคะ นี่เลยนะทุกคน ไม่สะดวกไม่ต้องทักนะคะ ทักอันนี้ได้เลยนะคะ ไม่สะดวกไม่ต้องทักนะคะ บางคนทักไปแล้วเงียบกิ๊บไม่รู้ทักทำไม แล้วก็อะไรเอ่ย จ้า นี่เลยนะคะทุกคนจ๋าชอบสีไหนทุกคนไปสีนั้นเด้อเอาวันที่สิบห้านะมาเขียนวันที่สิบสี่โอ้ตลกแล้วแก้ว นี่นะคะ นี่นะคะ มานะฮะนะฮะประมาณนี้นะคะทุกคนประมาณนี้แหละ ชอบตามไม่ชอบผ่านมีสองอย่างค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ